Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โกหกทั้งเพ จิรายุ ฟาดประยุทธ์ บอกด้วย หวย 80 บาท ซื้อได้ที่ไหน ผู้ค้าสลากจังหวัดเลย ร้องกมธ.ศาลช่วยแก้เรื่องหวยแพง หลังถูกบุคคลอ้างได้โควต้า เสียหายเกือบ100 ล้าน จิรายุฟาด ประยุทธ์ หวย 80 บาท โกหกทั้งเพที่รัฐสภา ตัวแทนผู้ค้าสลากจังหวัดเลย ยื่นหนังสือต่อนายจิรายุห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.กิจการศาล องค์กรอิสระ องค์การอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และกองทุน สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องราคาหวยแพงโดยตัวแทนของผู้ค้าสลากกล่าวว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านจังหวัดเลย กรณีมีบุคคล2คน แอบอ้างว่าได้รับโควต้าจากกองสลากมาจำหน่าย มีการเชิญชวนให้ประชาชนเกือบ 20 คน โอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งแต่ละคนขั้นต่ำอยู่ที่ 1-10 ล้านบาท มีค่าเสียหายเกือบ 100 ล้านบาท จึงมาขอความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านนายจิรายุกล่าวว่า กรณีหวยราคาแพง ถามย้ำไปที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าท่านซื้อหวยราคา 80 บาทที่ไหน ช่วยบอกประชาชนด้วย และยังไม่นับรวมราคาเลขชุดที่ราคาทะลุไปถึง 150 บาท จึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าอย่าทำเฉย เรื่องหวยเป็นเรื่องสำคัญ และเกี่ยวข้องกับประชาชน เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอหวยกันเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเรื่องหวยราคา 80 บาทจึงเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ทั้งนี้กมธ.จะรับเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาต่อไปในประเด็นคดีอาญา เนื่องจากผู้ร้องได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะมีเลขบัญชีและชื่อของผู้แอบอ้าง ซึ่งตนในฐานะประธานกมธ.จึงขอร้องเรียนไปยังสำนักงานกองสลากให้ขึ้นบัญชีรายชื่อเลยว่าใครได้โควต้าจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะได้เช็ครายชื่อได้ว่าได้รับโควต้าจริงหรือไม่ นายจิรายุกล่าวต่อว่านอกจากนี้ตนยังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านอีกหลายพื้นที่ เรื่องการขายสลากแพงว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้วิธีการรับสวย คือมีสติกเกอร์ติดหน้ารถ หากใครเห็นผู้ค้าสลากที่มีสติกเกอร์ติดที่แผง ให้สันนิษฐานว่าเขากำลังจะบอกว่าตำรวจไม่ว่าจะมาจากหน่วยใดก็ตาม เขาเคลียร์แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ